สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่ร้านที่2แล้วนะ อยู่ที่ร้านสะพานเกวียนนะเรายังอินกับบรรยากาศทุ่งนากันอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นาเขียวขจีจ้า ร้านนี้ก็จะบรรยากาศโล่งๆกว่าร้านเมื่อกี้นิดนึงนะถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ แต่เรื่องรสชาติเรายังไม่ได้ชิม <laughs> ขอ no comment แล้วกันเนาะ มาดูที่บรรยากาศกัน มีเป็นชิงช้าเลย มาแล้วอยู่ข้างบน เฮ้ยบรรยากาศดีอยู่นะ